วิธีช่วยไก่ออกจากกรงเราก็เปิดให้มันแต่มันไม่ออกมา นี่มึงออกมาจากตรงนี้นี่ มาอีกหน่อยเดียว กูเปิดให้เนี่ย มานี่จ้ามานี่จ้าอีหนู อีหนูจ้า
อีหนูจ๋าเปิดอยู่นี่จ้าอีหนูจ๋า
เป็ดก็ไฟกันใหญ่เลยจุจุ ไก่ก็อยู่โน่นจ้า วัวก็อยู่โน่นจ้า
โอ้ยกูขี้เกียจยกให้มึงแล้วเนี่ยมึงก็ออกทางเนี้ยมึงออกไม่ได้หรือไงเนี่ย
โอ้ยหาความรักความเมตตา หิวคาศรัทธาความมั่นใจ
มึงมาอีกหน่อยหนึ่งไม่ได้ไงเนี่ย เออ โมโหแล้วนะ
ช่วยไม่ได้จริงๆแค่นี้แหละขี้เกียจช่วยแล้วอยู่ข้างในไปเถอะ แค่นี้จบ ปิด ออกก็ได้ไม่ออกก็ไม่ต้องออกไปแล้ว
พ่อแม่ลุงก็มาดู มันจะออก
เย้ กูช่วยมึงได้แล้วกูดีใจด้วยนะ ไปสู่พ่อมึง